ตอนนี้นะครับเราถึงที่มูลนิธิแล้วนะครับพี่ธีรพัฒน์รายงานนะครับเรามาร่วมทีมกับพี่มูลนิธินะครับ ทุกคน ที่จังหวัดหาดใหญ่นะครับ ทุกคนคลิปนี้ real time สุดๆนะครับวันนี้เราก็มาร่วมทีมนะครับพร้อมรถสิบล้อคันใหญ่นะครับคันเมื่อวานจากเรานะครับส่งตรงรายงานจาก มูลนิธิ ส่งตรงรายงานจากมูลนิธิเต๋า เต๋าบอกเก่งหาดใหญ่นะครับทุกคนก็พี่ๆทีมงาน น่ารักสุดหล่อพร้อมลุยกันในวันนี้นะครับขอโทษที่มาสายนะครับ นี่ครับทุกคน วันนี้พี่ๆทีมงาน พร้อมนะครับ
พร้อมครับ
อ่าวันนี้พร้อมลุยนะครับอัปเดตสามสิบพฤศจิกายนนะครับทุกคน สามสิบพฤศจิกาพี่ให้กำลังใจคนใต้เนี่ยครับภาษาใต้
สู้ๆครับสู้
อ่า พี่นรงค์ให้กำลังใจคนใต้หน่อย
สู้ๆครับสู้ๆคนใต้สู้
คนใต้สู้ๆอ่า นี่ครับ เมื่อวานพี่ดิวไปรถใหญ่คันนี้นะครับอ่ะพี่เปอร์มา อันนี้รถเช่าสนามบินเรานะครับโอเคตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ มูลนิธิเจเต๋าบอกเก่งนะครับหาดใหญ่ก็คือที่นี่นะครับก็คือมาพี่ดิวมาร่วมทีมนะครับจะบอกว่าการบริการและการแบบ เขาเรียกว่าการแบบพาไปกู้ชีพกู้ภัยนี่คือเมื่อวานไม่ใช่แค่ความสุขอย่างเดียวนะครับแต่บอกได้เลยว่าทำเต็มเม็ดเต็มหน่วยวันนี้ข้าวเป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันกว่ากล่องนะครับนี่ได้ขึ้นมาแล้วนะครับเรามาดูเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็เป็นทีมสมทบนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับ นี่เลยครับทุกคนอันนี้คือปิดไว้เดี๋ยวเราจะไปแจกกันไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำดื่มนะครับหรือเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับต่างๆนานานะครับทุกคนคนไหนติดตามพี่นิวนะอัปเดตอัปเดต อัปเดตสถานการณ์นะครับมูลนิธิโรงเจ เต๋าปอกเก่งนะครับแต่อยากจะบอกนะว่าทุกคน วันนี้ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับวันนี้พี่ดิวจะลุยเต็มที่นะครับอัปเดตสถานการณ์จากธีรพัฒน์รายงานนะครับส่งตรงจากหาดใหญ่นะครับเพื่อจะไป ช่วยชาวอำเภอจะนะนะครับทุกคนวันนี้ happy มากๆเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ เจอกันเจอกัน ได้ อันนี้คือเฮียนะครับนะเจ้าของมูลนิธินะครับทุกคน เมื่อวานเฮียเลี้ยงข้าวพี่ดิวแบบ สุดยอดนะครับ อัปเดตโรงครัวนะครับที่เรามาทำอาหารกันอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มนะครับ อันนี้ก็วันที่สี่แล้วนะครับที่โรงเจได้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ นี่ครับฝั่งนี้มาเลยครับสวัสดีครับเมื่อวานก็มานั่งกินข้าวที่นี่ทุกคนฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่ครัวนะครับวันนี้ก็จะเป็นเมนูข้าวไข่เจียวนะครับน่ากินมากเลยครับ
มาม่า
ติดแกรมนิดนึงชิมก่อน อร่อยถ้าพี่ดิวกินรสชาติอร่อย พี่น้อง ชาวบ้าน ข้าวสดๆร้อนๆทุกคนข้าวไข่เจียวก็ อยากจะบอกว่าที่นี่นะครับเต็มที่แต่ดิวบอกเลยนะว่าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็คือ ที่นี่ให้ข้าวเยอะมาก นี่ครับข้าวไข่เจียว อ่า นี่ครับทีมงานแม่ครัว
ค่ะ
แม่ทำงานตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
ค่ะตั้งแต่สี่โมงค่ะ
ตีสี่เหรอครับตื่น
หัวรุ่งเลยค่ะ
อ๋อหัวรุ่งหัวรุ่ง นี่ครับทุกคน นี่ เฮียให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้หน่อยครับ
ครับ
ที่น้ำท่วม
สู้ๆนะครับ
สู้ๆ
คน ให้สู้ๆแล้วก็หลังจากน้ำท่วมลดแล้วก็มาช่วยลงใจบ้าง
อ่า แต่เฮียใจดีมากทุกคนเอาตรงๆนะครับทำข้าวให้แบบ ใช่ให้ข้าวเยอะมาก นี่ครับอันนี้ทำอะไรครับ
ยำปลากระป๋องค่ะ
อ๋อมียำปลากระป๋องด้วยนะคะทุกคนนี่ก็ไปราดข้าวอีกหนึ่งทีหนึ่งครั้งนะครับ อ๋อขอโทษนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ๆมากเลยแล้วก็มีผัดมาม่านะครับอันนี้ไข่ไก่ทุกคนผัดมาม่า นี่เลย จุดไฟไหมเอ่ยจุดเนาะ
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
โอเคมีไฟเนาะโอเคร้อนไหม โอ้ร้อนมากเลยโอเค ผัด <laughs> ผัดหมี่อร่อยมากทุกคนเมื่อวานที่ดูได้กินผัดหมี่ไงที่คนดูเยอะๆอ่ะ ผัดหมี่นะครับ
ค่ะค่ะไปแล้วค่ะ
อ่ะอ่ะอ่าเมื่อเช้าก็ผัดอันนี้ก็มีผัดหมี่นะครับ
อันนี้มาม่าอันนั้นผัดหมี่
อ๋ออันนี้เล่นมาม่าเหรอ สงสัยสายตาสั้น มาม่านะครับแล้วก็ไข่เจียวนะครับทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับวันนี้เราจะไปจนะกัน สู้ๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทีมงานแม่ครัวขอบคุณ แฟนคลับขอบคุณเงินสนับสนุนที่ที่อุดหนุนและ support เรามาเนาะขอบคุณลูกค้ากินไข่มุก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 
หมดแล้วค่ะพี่ดิว
แม่ครับแม่พูดกินไข่มุกให้น้องนิวหน่อยกิน
ครีมไข่มุกครีมไข่มุกครีมไข่มุก
กินไข่มุก
อ่าทีมไข่มุกค่ะทีม
หมดแล้วค่ะ
กินไข่มุกกินไข่มุก
ไข่มุกทีมไข่มุก
ใช้ดีค่ะ
อ่ากินไข่มุกให้พี่เดียวหน่อยลูก
ครีมไข่มุกครีมไข่มุกครีมไข่มุก
อ่าไข่มุกครับกินไข่มุกเนาะ
ครีมไข่มุกค่ะ
กิน กินไข่มุกแม่อุ้ยน่ารักอ่ะ แม่แม่ครับกินไข่มุกใช่ไหมครับ กินไข่มุก พูดให้หน่อยครับ <laughs> น่ารักที่สุด ขอบคุณทุกคนนะครับ
เอาบอกเก่งค่ะ ไข่เจียวกระป๋อง
อาหารวันนี้นะครับที่จะส่งตรงไปจะนะนะครับทุกคน ให้ชาวบ้านภาคใต้
มีหลายเมนูเลยค่ะ
หาดใหญ่จะนะนะครับ
มีหลายเมนูเลยค่ะเมื่อเช้านะ
หรือพื้นที่ไหนที่แบบว่ายังไม่ได้ทานข้าวหรือ หรือแบบว่าผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไปนะครับ
ย้ายผู้ป่วยมีประมาณ
ตอนนี้นะครับก็
แต่อาจจะมากกว่านั้น
ทีมก็กำลังประชุมกันอยู่นะครับว่าแผนในวันนี้จะต้องไปไหนบ้างอะไรยังไงนะครับทีม
เขาจะอยู่เพื่อญาติเพื่อญาติเขาอยู่นะญาติ
ก็คือทีมของเมื่อวานนะครับอันนี้ที่
ญาติตุ๊กแก
โซเฟอร์สุดหล่อนะครับในหัวของเรานะครับพี่ณรงค์
แต่ส่งพบนะ
นะครับ
การสกานครศรีธรรมราช
แล้วก็ ครีนนะครับ
รถ
แล้วก็ทีม
กับที่นั้นนะโอเคเรานำไปการ
กู้ภัย
ของเราเนาะ มีรถพยาบาล ไปไหมไม่ต้องนะหรือไง
ตอนนี้ก็ กำลังปรึกษาหารือและประชุมกันนะครับส่วนพี่ดิวก็เป็นทีม
อ่าโอเค แล้วกระเป๋าพยาบาลเราก็ต้องไปหน่อย
เขาเรียกว่าทีมเสริม
นะเผื่อใครบาดเจ็บ
ทีมเสริมมาเสริมกองทัพให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับทุกคนก็
ใช่ใช่ใช่สำคัญเพราะเหตุการณ์เหมือนอย่างอย่างวันนั้นอะ
สู้
มันน่ากลัวนะเหตุการณ์อ่า ขอบคุณที่ดิวมากครับขอบคุณเลยครับที่มาเกียรติใจกับพวกเรานะครับอ่า การเสียงแหบหมดแล้วอาจจะต้อง
อันนี้ไปสู้
เดี๋ยวรถ พยาบาลสี่ศูนย์สี่กำลังจะมาประจำการที่เดี๋ยวนี้น้อยความสำคัญก่อน ออกมา เหตุการณ์นี้ที่ถูกไฟดูดเสียชีวิตในการจมน้ำก็ขอแสดงความเสียใจแม้อาจารย์ก็ตระหนักแล้วว่า แต่ในความเป็นจริงข่าวไม่ออกทั้งที่ในพื้นที่รับผิดชอบเสียชีวิตแล้วสองราย เพื่อนประธานมูลที่หนึ่งราย
อ๋อ อ๋อ
ชาวบ้านหนึ่งรายครับแต่ข่าวไม่ได้ออกสื่อไม่ได้ลงเลย
ก็คือ ก็คือล่าสุดนะครับจริงๆมีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วนะครับก็คือโดน
ครับจากการน้ำท่วมโดยตรงเลยนะครับ
น้ำท่วมโดนไฟดูด
อ่ารายรายที่หนึ่งเนี่ยโดนไฟดูดรายที่สองเนี่ยน้ำซัด แล้วก็ตกลงไปในคู
อื
อ่าทางเราได้ไป
ม
อ่าเก็บศพมาเมื่อวานตอนเช้า ครับส่วนอีกรายหนึ่งเราไปช่วยเนื่องจากว่ากว่าการไฟฟ้าจะตัดไฟ
ก็ ครับ
ก็โดนไฟดูดอยู่นานเกือบชั่วโมงแล้วเราต้อง ซี พี อาร์ บนเรือจากเรือขึ้นมาบกแล้วก็ถ่ายจากรถจากรถขึ้นไปก็โดนน้ำซัดอีกเกือบจะจมทั้งคัน นะครับสุดท้ายเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ครับก็
ที่อยู่บนสะพานไงที่อยู่บนสะพานที่พี่ควีน
แต่ ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแต่ไม่มี
ฝั่ง เสียชีวิต
สื่อไหนลงนะครับเราทำงานปิดทองหลังพระจริงๆที่นี่ไม่เคยต้องการเรียกร้องอะไรแต่ว่า อาจจะมีบ้างที่
ไม่ได้มีสื่อที่แบบว่า
ที่จะมาบอกว่าอ๋อตอนนี้บอกไม่มีผู้เสียชีวิต
ครับ
นะเราก็ขอแสดงความเสียใจกับประธานของ
มี ศพ
ร่วมใจสงขลาที่เสียชีวิตที่เขาบอกว่าหนึ่งรายที่ว่าที่ว่าเป็นประธานอ่ะนะอ่าซึ่งทางเราก็ได้ฝากทำบุญ
อ่า ครับครับ ก็เป็นสามศพ
สามศพแต่ว่าข่าวออกแค่ศพเดียว
สามศพที่
นะครับชาวบ้านก็คือ
อืม
อ่าแต่ที่หนึ่งศพที่เสียนี่คือเป็นเป็นประธานกู้ชีพของสว่างรวมใจในฐานะเหมือนกับอาสาสมัครเหมือนกับพวกเรา
ครับ
อ่าที่ลงไปช่วยแล้วก็เสียบุคลากร
เดี๋ยวต้องรีบเป็นสื่อให้สื่อเล็กๆแต่ก็แบบ
ครับครับ อ่า
จริงใจคุณภาพ แต่ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ครับสาธุขอดวงวิญญาณไปสู่สุคติภูมินะครับอ่ะไปพวกเราเดินทางกัน จะได้ไม่เสียเวลานี้
ส่งรถส่งรถมาช่วย
แล้วก็ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับรถสิบล้อคันใหญ่นะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดสุชาบดีก่อสร้างนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าสุชาบดีก่อสร้างสนับสนุนรถสิบล้อนะครับคันใหญ่ คันเบ้อเร่อนะครับเพื่อมาสมทบผู้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมวันที่สามสิบพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับรายงานสดตรงจากพี่ดิวธีรภัทรนะครับส่งตรงจากหาดใหญ่ครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ณรงค์นะครับโซเฟอร์สุดหล่อนะครับที่ทำดีโดยที่ไม่หวังอะไรนะครับก็เป็นคนขับรถนะครับตั้งแต่ขับมาหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานเลยนะครับลากกันมาเลยนะครับแต่สู้สุดใจนะพี่ณรงค์ คนใต้สู้ๆเออ